ฟุก
เบ็ดอะไรเบ็ดตะวัน
เบ็ดตะลองอย่างนี้เบ็ดฝรั่งอะ
อ่า
เพื่อดวงจะดี
ผมอยู่ ก็ผมเคยอยู่ที่นี่
อืมตั้งไว้เงี้ยพี่ ถ้าได้ปั๊บก็
ดูเดือนกี่เดือน กี่เดือนเลย
สามเดือน
โอ้
อยู่ปลายสามเดือน
เฮียแม่งนะครับ
อ่ะไปไปถ่ายคลิปเลย
โอ้พี่
เห็นไหมเห็นเลย
ยินเลยไม่ต้องถ่ายหรอกเดี๋ยวมาถึงค่อยถ่ายก็ได้เอาให้ตอน ลิ้นเป็นพันก่อน ก็เดี๋ยวค่อยนั่นเลยเดี๋ยวนะ
ทีเดียวพันทีเดียว
ให้ผู้อาวุโสก่อนลืมไปโทษที
อ่ะ
กินเลย
ไม่เป็นไรกินเลยกินเลย
ถ้าถ่ายเรากินเลยกินก็กินครับกินสบาย
โอเคครับ
จบแล้วทีนี้ผมไม่รู้ ของภูมิมี เอ ที เอ็ม ใช่ไหมเงินน่าจะออกที่ เอ ที เอ็ม ของภูมิแล้วผมก็มาฉลอง
แต่กินดูอร่อยนะถ้ามันอร่อยเลยก็ได้
ผม เราน้องไม่ลดมัน ชงเหล้าหน่อยจ้ะ ชงเหล้าให้หน่อยจ้ะ
ผมถ่ายแล้วนะ
กินกินเยอะหน่อย
<laughs> แล้วพี่อ่ะ
มีตัวเสียเที่ยวสะใจครับอาหารที่มาอีกอย่างเนี่ยมันก็คือปลาแรดนะครับ ซึ่งจริงๆผมไม่อยากสั่งอะไรหรอกแต่ว่าชันชัยก็บอกว่า ถ้ามาที่การเนี่ยให้สั่งปลาแรดมากินดูนะครับก็ลองดูครับ ปลาแรดนะเมื่อกี้มีตัวเบลเลอร์เลยครับแต่เขาเลี้ยงไว้ครับตรงนั้นเนี่ยกินไม่ได้ อันนี้ก็เป็นอีกแบบนึงครับ จะสังเกตว่าเวลาเขาเสิร์ฟปลาแรดนะครับ เขามีนี่มันตักยากอะไรนี่ อะไร
นี่มา
ไม่ได้ครับเดี๋ยวเอามุมนี้มั่งนะครับ นี่ครับเป็นน้ำน้ำที่เอาไว้สำหรับราดปลาแรดนะครับ ก็ราดไปนะปัญหาคืออะไร เราจะต้อนมันให้มันเข้าปากเป็นลำบากนิดนึง ชิมดูครับว่าเป็นไงบ้าง อืมอร่อยครับ อร่อย ผมชอบน้ำจิ้มเขาน้ำจิ้มมัน ไม่หวานเกินไปอร่อย เดี๋ยวมีนี่อย่างครับ ข้าวผัด
ผมกินบ้าง ปลานิสัยไม่ดี พี่จอร์จพูดไปแล้วไม่พูดแล้วกินอย่างเดียว <laughs> อันนี้โทรกินที่รออะไรครับ ผมรออาหารเต็มโต๊ะก่อนแล้วค่อยถ่ายนะ ก็มากินข้าวพี่ฮอสเซียครับกินข้าวกับคนดังใน YouTube นะ
โอ้โห ไม่ขนาดนั้น
ซุปเปอร์สตาร์
<laughs> ซุปเปอร์สตาร์เรื่องการกิน
ไม่ทันครับแล้วกับว่า ต้องรอผมอิ่มก่อนแล้ว
อ่า
อ่า มีผัดกะเพราที่พี่เขากินแล้วนี่คือผัดกะเพราเก้งอร่อยนะแต่ผมไม่รีบค่อยๆกันพอดีว่าที่พักกับที่ผมมากินข้าวมันใกล้กันนิดเดียวเดินไปก็ถึง นะแล้วก็มีเมนูปลาแรด แล้วก็ข้าวผัดกุ้ง แล้วก็ แกงส้มรสบัว
เฮ้ย
แล้วแล้วก็วุ้นเส้น
อยากให้รีบกินนี่เลยอร่อยมาก
แล้วขอไฟ
อ๋อ
กำลังกิน
ขอไฟ
ผมคงกินไปแล้วรอบนะแต่ว่าก็คืออันนี้ยังไม่กิน
เมื่อกี้ผมบีบมะนาวไปอร่อยมาก
อ๋อครับนี่ครับพี่แอนเซลว่าอันนี้อร่อยสุดแล้วผมก็เลยจะกินเลย คือเมื่อก่อนเป็นเด็กก็กินบ่อยแล้วก็เคยไปเก็บรสบัวก็กี่ในคลิปพี่ฮอสเซก็คือคุยกันเรื่องรสบัวเนี่ยคืออะไร ก็
ก็คืออะไร
รากบัวรากบัวอะไรที่อยู่ใต้ดินใต้โคลน
บัวสีอะไรสีแดง สีหรือว่าบัวหลวงหรือว่าบัวที่กินเม็ดบัวได้
บัวบัวบัว ไม่ใช่
มันไม่เหมือนกันที่บ้านแถวบ้านเลยอะ
บัวที่เราทำสายบัวใช่ไหมสายบัวที่กินได้ใช่ไหม
ไม่รู้ ไม่รู้ไม่เหมือนกันมั้ง
บัวเดียวกันหรือเปล่าเพราะว่ามันออกขาวๆนะ
บัวอย่างนี้ดอกสีอะไรอะ
ไม่แน่ใจละคือแต่แต่ผมเคยที่เก็บมันคือเป็นบัวที่ไม่มีหนามอะ
คุณมีคำถาม
บัวไม่มีหนาม
คือบัวที่เป็นสายบัวนั่นแหละ
อ๋อ
สายบัว
ที่เอาดอกมาบูชาพระใช่ไหม
ไม่รู้ละ <laughs> งงมาแล้ว
ยากไปอีก
งงแล้วเดี๋ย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 วงานนี้โดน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 คอมเมนต์มาเดี๋ยวมีคนตอบในในคลิป
ไปไม่อ่ะไม่รู้อะไร ไม่ได้น่ารักดีนะผมว่านะ
อ่ะ
คลิปนี้น่ารักครับ
นี่ครับชิมมั่งเอาหน้าตัวเองออกมั่งครับถ่ายมิสเตอร์ฮอสเซียไปแล้ว
มาให้ครับ
โอเคครับของมาพี่ฮอสเซียโอ้ยมีมีพี่ฮอสเซียถ่ายให้
เป็นไงครับ
พี่ฮอสเซียภาคผมอยู่ อืม
นี่ครับ
เหมือนหรือเปล่าเหมือนหรือเปล่า
ไม่เหมือน
บอกบอกแล้วไม่เหมือนรากบัวไม่เหมือนนะ
ผมอยาก นี่นี่ผมอยากให้คุณลองชิมแล้วให้ทำให้เหมือนมิสเตอร์ฮอสเซียนิดนึงว่าทำยังไงผมกินยังไงผมจะรู้หน้าตาตัวเองไง
อ่ะนะ
คุณอยากรู้อ่ะ
เออ
ผมผมให้ดู
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ให้ฮอสเซียทำให้เน่ทำเลยทำยังไง
ลองก่อน อ่ะลองทำหน้านะ นะจะไม่รู้เหมือนไม่เหมือนนะลองดูนะ สนิทกับพี่ฮอสเซียนะครับก็เลยชิมกันได้นะพี่ฮอสเซียจะกินอย่างนี้ อืม
อืม
อืมอืมอืม อร่อย
ไม่ได้อู
ฮะเหมือนอู้
ไม่ได้อู
ตายแล้วพอแล้วพี่
เหมือนฮักเซียเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่เหมือนไม่
เดี๋ยว
แล้วเฮียเฮียเรากินเฮียทำแบบ
เหมือนผมแล้ว ไอเฮียบ้างเฮียบ้าง
ของผมเนี่ย
ฮอสเซียดิ ทำแบบฮอสเซียทำแบบฮอสเซีย
ได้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  เวลาฮอตฮอตเซียนะครับเวลาทานอร่อยนะครับ หน้าตาแกอืแกอยากอินอิน inner มากเลย inner กับอาหารนะ
เออ
inner อาหาร
อ่า
ทำไง
นะครับ นะเวลาเวลาจะทานแล้วเอาข้าวผัดแล้วกันนะข้าวผัด นะลองดูนะเวลาแกทาน
นะ
อ่าลองลองทานข้าวผัดดูนะครับอ่าข้าวผัดที่นี่ก็
พูดให้เหมือนฮอสเซียพูดให้เหมือนฮอสเซียด้วยนะ
อ่า อ่า
อ่ะ
รสล้วนครับรสล้วนครับเราจะไม่ลองทานดู
เอาให้ถ่ายมาให้ถ่าย
นะ มัน
แต่เดี๋ยวพี่ก็ทีทำตอนจบ
ผมจะรู้ว่าผมทำผมผมทำยังไง
อืม อร่อยเลยครับ
เดี๋ยวให้ผมพูดแบบผมขอหยาบหน่อยป่ะ
เออได้
หน้าเป็นคนปวดขี้อ่ะ พี่เสียบ้าง
เออ
อ่ะเอาชิมให้ผมดูบ้างดิ
ของแท้นะครับ
ดูของแท้
ก็เลยครับ
ของแท้ดูต้นฉบับดูต้นฉบับ
อ่ะกินสนุกสนุกครับ
จริงจริงๆผมเตรียมไว้แล้วนี่คือข้าวผัดกุ้งของสูตรของนี่นะครับผมยังไม่ได้ชิมด้วย จริงๆนะเมื่อกี้รู้แล้วว่าต้มข้าวแกงส้มอร่อยมากนะครับ ก็เวลากินให้พร้อมครับเราเตรียมแกงส้มไว้ด้วยนะครับ
อ่ะ
อ่า ครับเตรียมน้ำซดน้ำนะครับ ซึ่งปกติแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมขออนุญาต ให้ดูเบื้องหลังการถ่ายทำด้วยเวลาที่ผมชิมไปแล้วก็พูดไปเป็นยังไงนะครับ
อืม
ผมก็จะพูดอย่างนี้ครับนี่ครับ
อะไรเนี่ย
นี่ครับหน้าตาเป็นอย่างนี้ครับท่านผู้ชมครับนี่ครับวิวบรรยากาศของ แม่น้ำแควน้อยครับพระอาทิตย์ตกดินขอบสีฟ้านะครับ ผมอยู่กับฮันเน่ออนทัวร์ <laughs> ก็กำลังจะกินครับนี่คือ ข้าวผัดนะครับอยู่ที่ร้านสุดใจครับเรามาชิมครับว่าอร่อยหรือเปล่านะครับ นี่ครับเราต้องเขย่าช้อนกันสามทีครับ
นี่นี่สูตรสูตรนะ
นี่ครับแล้วก็พูดไปว่า ประวัติเมืองกาญเป็นยังไง <laughs> ยาวมากอะไรพูดรูปกันนี่
โฟกัสหน้าก่อนครับโฟกัสหน้าก่อน
จริงๆผมก็รู้นะเวลาผมพูดอย่างนี้ผมก็จะทุกครั้งที่กินเนี่ยผมจะคิดว่ามัน มันเป็นยังไงเคยกินที่นี่อะไรอะไรที่ไหนอะไรเนี่ยนะ
ครับ
ก็ก็จะพูดไปแล้วก็จะชิม แล้วกล้องก็จะหันมาอย่างนี้อัตโนมัติครับแล้วก็พร้อมกับยืดกล้องนี้ออกนะครับ
อ่าโอเค
แล้วก็เข้าปาก
อืม
อืม บิดหน้าหน่อยครับบิดหน้าหน่อย
อืม เอาแบบธรรมชาติธรรมชาติคือว่า
ธรรมชาติเหรอไม่ไม่บิดหน้า
อืม
มันมันมัน
เมื่อกี้เมื่อกี้มัน feel วันนี้นะ
มันอ่อนเปรี้ยวมันอ่อนเปรี้ยว
น้ำชาอ่อนไปหรือเปล่า
เดี๋ยวเดี๋ยว ผมจะแสดงให้เห็นว่านี่ก็ทำมาผิด
อ๋อเหรอ
เอ๊ะปกติเป็นอย่างนี้นะ
อร่อยครับอร่อยเดี๋ยว
มีบิดหน้านิดหน่อยนะ
อืม
อร่อยแต่ว่าเมื่อกี้นี้ คือ มันไม่ได้มีรสเปรี้ยวไงผมว่ามันยัง
เนี่ย
อืม
ยังไม่ไม่โดนเท่าไหร่ครับชิมดูครับ อืมอร่อยครับ
รีบลองทานดูครับเดี๋ยวไม่อร่อยครับกุ้งอบวุ้นเส้นครับเดี๋ยวเย็นลงครับ
อืม อร่อยครับ กินโอเส้นครับ เดี๋ยวกินทีหลังมันต้อง
พี่เอาเอาพี่เอาทุกอย่างเลยก็ได้
ต้อง
ลองลองวุ้นเอาวุ้นเส้นเออยาวเลยเนี่ยผมได้ถ่ายมั่ง
ยาวเลย เออยาวเลยคลิปมึง
หนักนั่นแหละ
จะอยากคุ้มๆอะไรคลิป
เออทีเดียวเลยพี่ได้ดูแทนมั่ง <laughs> อ่านั่นแหละ
ยังรอที่โศกก่อน
เล็กชูนะอ๋อคือจะใส่วุ้นเส้นอ๋อได้ได้
อ๋อชิโชครับชิโชขาดชิโชนะครับ
ไม่เป็นไรเอาเอาเท่าที่มีอะพี่กินอะไรกินได้กินเลย
อร่อยมากอร่อยครับ
นี่ครับเบื้องหลังการทำงานของ เอ็ม อาร์ ฮอตเซียครับเที่ยวสะใจ
อืมอร่อยครับ
ไปทั่วโลกเกี่ยวกันนะไม่เกี่ยวนะอันนั้นพี่โจพอบเซีย
พ็อปเซียครับพ็อปเซีย
<laughs> นี่ยังไม่ครบนะถ้าครบนี่ถ้าทางไม่ได้คุยอะเนี่ย
อร่อย เยี่ยม อ่ะ
โฟกัสครับโฟกัสหน้าครับโฟกัสหน้า
แล้วพี่เขาหลบไปเองนะครับ
โฟกัสหน้าครับโฟกัสหน้าครับ
อร่อยครับนี่ครับขอบคุณครับ ขอบคุณฮันเน่ครับวันนี้ก็
อันแน่ครับ
สนุกหนานกันครับสบาย ติดตามนะครับหลังจากที่กลับไปผมต้องต้องกินผักเผาทุกวันนะครับเงินเหลือ
นี่
สองพันห้าร้อย ครับ
นี่ไม่มีตัวแชร์ไม่อยากจะบอก
จริงๆนะฮะมันจริงจริงๆแล้วสั่งสองอย่าง
ผมบอกแล้วครับถ้าไม่มีรถเมล์กลับอะไรกลับเดี๋ยวผมจะมารับครับถ้าตังค์หมด
เป้าไว้
<laughs> งานนี้ต้องมารับที่เขาที่ไหนก็ไม่รู้แหละ <laughs> อ่ะโอเคขอบคุณครับที่ติดตามชม Thank you
Thanks for watching
for watcher and subscribe me อะไร
watching
ใช่ป่ะพี่
ผมไม่รู้ละ
ฮะ
Thanks for watching yeah
Thank for watching and subscribe me
yeah
แล้วก็เที่ยวลืมของ เกี่ยวป่ะ
อย่าพูดอย่าพูด
เดี๋ยวเที่ยวลงของถูกถูก
แล้วมันหายอีกคุณพูดครับผมจะผมจะวางจริงๆนะเนี่ย
อู่อู่นี่อะไรอู่นี่อะไร อู่นี่อะไร
ตัวนี้คือ Thanks for watching คือประโยชน์ของมัน
อ๋อเหรอ อ๋อ
ไอ้วัวซัมเหมาพเนจร
อ๋อโอเค
ฉายามันซัมเหมาพเนจร
นี่คุณอู่ไม่มานะ คุณอู่มานี่ไม่รู้จะยังไงนะ อันนี้นิดเดียวนะ ผมเท่าที่ฟังดูนะ คือแต่ละคนเนี่ยคอทองแดง ผมเนี่ยอ่อนสุดเลยคออ่อน ก็เลยไม่กล้ากินเยอะครับ นั่งดูพี่ๆเขากินไป
ครับ ผมเหมือนกันครับ
ผมก็เหมือนกันครับ
ผมเหมือนกันครับ
ไม่เชื่อพี่ว่าเสียคนอะ อ่าโอเค
ถูกใส่ความเลยครับคนพูดนะครับหนักเลยครับไปหลายแก้วแล้วครับ
อ่าโอเคครับ ได้ ที่นอนอะไรกับอันแน่ทัวร์ครับ
เริ่มเป็นหนึ่ง
อันนี้คือโลโก้ผมครับ แล้วก็ต้องมีนี่ครับเว็บอันแน่ทัวร์ครับ
อ่าแน่
คำว่าอันแน่ทัวร์หายไปแล้วขาดไปแล้ว
เริ่มเริ่มไหลแล้ว
อ่า
เริ่มไหลแล้ว
เริ่มออกคอไม่แรง
ลำไหลแล้ว
เริ่มบอกคอ
กินไป
<laughs> ก็ไม่
เริ่มบอกคอ
กินไปสิบแก้วแล้วครับ
ดอกแดง <laughs> โอเคครับ